สวัสดีค่ะ เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ มิ้นก็มีข่าวมันๆแซ่บๆมากระจายเพียบ สตาร์ทกันเลยค่ะ กับประเด็นของพี่คริสหอวัง ที่ว่าไปจิ้มหน้ามาอะเปล่า
ยุคโซเชียลแบบนี้ก็ต้องมีคนตาดีเยอะเป็นธรรมดา เหมือนที่มีคนเห็นว่าสาวหมวยคริสหอวังแอบไปเดินดูแหวนเพชร แต่เจ้าตัวบอกเลยไม่มีไม่มี เพราะถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอน งั้นเรื่องที่มีหลายคนสังเกตว่าสาวคริสหน้าตึงขึ้นเนี่ย แอบไปเพิ่มความสวยมาอะเปล่า
จริงๆอ่ะภาพนั้นนะคุณเห็นแล้วนะมีคนส่งมาให้คือเป็นภาพที่ไปหาพี่แอนใช่ไหม คริสอุ้มน้องบีน่าหรือเปล่าคอเคอเก่งไปหมดทุกอย่างเลย เออไม่ใช่เราคริสก็ดูหลังจากภาพนั้นอ่ะกลายเป็นคริสอะดูทุกรูปว่า หรือเราตึงหรือเราต้องยิ้มยังไงให้มันเหมือนเดิมหรือเอ๊ะยังไงแล้วทำไมภาพนี้มันแตกต่างมานั่งจิ๊กซอว์เลยนะคะแต่ก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
ก็เลยเมาว่าแบบว่าไปฉีดบงฉีดโบมายิ้ม
ผู้หญิงมันก็ต้องมีเสริมสวยบ้างแต่ของคริสมันไม่เกี่ยวกับอันนั้นเลย
ด้านพี่สาวถูกจับตามองจนเสีย self น้องสาวอย่างพลอยหอวังก็โดนดราม่าไม่ต่างกัน หลังแฟนหนุ่มพิชกาชัยถูกแฟนรายการพลอยไดอารี่ของตัวเอง แคปภาพจังหวะที่ฝ่ายชายทิ้งขยะออกนอกรถ อุ๊ปส์
เราคือตอนที่เราดูคัดเรา พลาดเองด้วยค่ะ เราความผิดที่เราที่เราไม่ได้สังเกตว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้อง คือเราคิดว่าเออมัน มันเป็นสิ่ง detail ที่เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเราไปใส่ใจอย่างอื่นมากกว่า ซึ่งความผิดของพลอยเอง แล้วก็ เอาอย่างนี้พลอยขอโทษแทนพิษด้วย เพราะว่าตัวพิษเองเขาเขาไม่ได้คิด แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันตลกดีในจังหวะนั้น แต่มันไม่ตลกอะถูกไหมมันไม่ตลกเพราะเกิดมันไปโดนคนอื่นเขาแล้วก็ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็รู้สึกเสียใจที่ที่ทำให้คลิปออกมามันดูคนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอโทษแทนแล้วกันนะคะ
ส่วนนักร้องหนุ่มไฮโซเนมปราการคนนี้ก็คงมีแต่เรื่องสาวคิตตี้ชิชา แต่เจ้าตัวบอกว่าขอตอบเหมือนเดิม ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกเองครับ
เดี๋ยวก่อนผมจะพูดอะไรนะผมจะตอบเหมือนเดิมผมไม่มีอะไรอัปเดต
เห็นคิตตี้มาด้วย
ไม่ได้มาด้วยกันผมมาอยู่แล้วเขาก็มาอยู่แล้วครับ
เราทราบมาล่วงหน้าก่อนไหมคะว่าเขาจะมา
ก็ทราบครับผม
รู้สึกยังไงไหมคิดว่าต้องโดนจับตาแน่นอนเลย
ก็ไม่รู้สึกอะไรผมก็ผมยังไม่มีอะไรคืบหน้าจริงๆความสัมพันธ์ก็บอกแล้วว่าสนิทกันเฉยๆแล้วก็คือข่าวที่น้องเขาอะไรก็ตามอ่ะคือผมก็เป็นสิทธิ์ของเขานะผมก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรคืบหน้าจริงๆเป็นเพื่อนกันอยากจะนั่งด้วยกันก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าที่จะบอกว่าแบบ มีความสัมพันธ์ที่มันแบบพัฒนาหรืออะไรเลยจริงๆ
หลังเลิกรากับทายาทเซ็นทรัลพีทพัชระอดีตแฟนสาวอย่างนทพนายังกูลก็ดู happy ขึ้น เพราะเริ่มทำใจได้แล้ว เอ๊ะ ถ้าฝ่ายชายติดต่อมาล่ะคะ นทโอเคมะ
สบายดีมากๆค่ะ
สบายดีนี่คือหาย hurt แล้วเนาะ
โอ้ยหายนานแล้ว
เออ ตอนนี้สดใสขนาดไหนยังไงคะหัวใจ
happy มากค่ะ happy กับงานกับเพื่อนๆ
เมียจ๋าสุดเซ็กซี่วุ้นเส้นวิรีทิพาหวนกลับมาเล่น เอ็ม วี เพลงปิดปากในรอบหลายปี แถมยังเป็นซิงเกิล comeback ในรอบ สาม ปีของวง Black Vanilla อีกด้วย แต่ถ้าใครถามถึงงาน lakorn เมียจ๋าวุ้นเส้นบอกว่าขอรับปีละเรื่องแล้วกันนะจ๊ะ เอ หรือที่รับงานเบาๆแบบนี้เพราะจะหาเวลาไปถนอมขาเตียงสวีทกับคุณสามีชาคริตให้มากขึ้นหรือเปล่า
ก็ลดแล้วมันมันเหมือนกับเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วเพราะเราเป็นคนที่ก่อนมาเจอกันเราก็ทำงานทั้งคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ก็คงต้อง ยังยังก็ต้องทำงานต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเราให้เขาทำงานคนเดียวเราก็รู้ว่าเขาต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิมแล้วเราเคยทำงานมาก่อนแล้วถ้าหยุดจริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดแบบออกมาแบบแก้ข่าวแล้วเงี้ยสบายใจทั้งคู่ไหม
สบายใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแข็งแรงกันมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ อย่างที่ถ้าเกิดก่อนหน้าที่เป็นข่าวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีการพูดน้อยกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอพอตอนนี้เราก็เข้าใจกันมากขึ้น
สองพิธีกรต่างวัยปากิ๊กกับสาวอ้อมพิยดามาชวนฮาบริหารขากรรไกรในรายการวันวานยังหวานอยู่รูปแบบใหม่ ที่ confirm ได้ถึงความสนุกสนานอย่างแน่นอน เพราะงานนี้สาวมินพิชยาพร้อมลูกทีมต๊อกสุภกรและดีเจนุ้ยจะมาขอท้าดวลเกมส์กับพระเอกมานิ่งอ๋อมอรรคพันธ์พร้อมลูกทีมแจ็คแฟนฉันและพี่มนต์สิทธิ์พูดเลยมันกระจาย
ครับผมก็ดูสนุกสนานมากครับวันนี้มีเกมใหม่ๆหลายเกมมากนะครับแล้วเกมก็เยอะมากด้วยครับผม
เป็นการเล่นเกมค่ะก็ก็มาตอนบ่ายๆเนาะก็เลยต้องแบบเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงค่ะให้สนุกมากขึ้นกับเอ่อเขาเรียกว่าในในช่วงเวลาที่แบบ energy ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องใส่ energy กันเล่นเกมกันเยอะมากแข่งขันกันสนุกมากค่ะ
ลูกทีมผมนะฮะ
เลย
นี่
ทำให้เป็น
นี่
เป็นแชมป์ครับผม
ไม่รู้จะเล่นจริงจังอะไรเล่นจริงจังอะไร
ทำไมล่ะทำไมฮะ
นี่ดีกว่า
มันเล่นจริงมากเลยอย่ามันจิกหัวไอ้แจ็คย้อยบ้า
เพราะช่วงนี้เมียจ๋ากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์งดออกงานขอเลี้ยงลูกสาวน้องเป่าเป่าแบบไม่ห่าง ก็เลยเป็นหน้าที่ของคุณสามีบี้ทัศภาคที่ออกงานอีเวนต์แทบทุกวัน งั้นเคลียร์กับประเด็นเมาส์แรงที่ว่าสาวกุ๊บกิ๊บใช้เงินเปลือง อุ๊ปส์
เขาใช้เงินประหยัดมากช่วงเนี้ย
อ่ะเข้าเรื่องรูปเลยแล้วกัน เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค มันไม่ได้น่าเกลียดนี่ โอเคครับสำหรับบี้ว่า มันมันก็ดูดีก็ให้นมอ่ะเขาก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นว่าเออเขาให้นมอยู่
ในฐานะสามีมีห่วงอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะว่าจากที่ดูในรูปแล้วมันก็ไม่ได้เซ็กซี่เห็นเยอะมากขนาดนั้นครับ ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขาให้นมเราก็เห็นบ่อยอยู่แล้วนะฮะ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดคนดังที่แฟนๆ love มากมายมากระจาย ต้องติดตามชมนะคะ พี่กะละแมถามตรงเรื่องความรักกับเอสเธอร์ งานเนี้ยพี่เคนภูมิภูมิก็ตอบตรงแบบไม่มีกั๊ก พี่แม่เนี่ยยกนิ้วให้เลยค่ะ
สลัดม่านนางบูออกหมดจนคิดว่าเป็น lakorn แนวโรแมนติกซะแล้วนะเนี่ย ก็งานนี้นักแสดงจาก lakorn เรื่องคงกระพันนาลีต้องมานั่งให้พิธีกรสุดแซ่บของเราซอกแซกเรื่องหัวใจ จนพี่กะละแมขอยอมรับในความแมนของหนุ่มเคนภูมิภูมิ
อ๋อ คือก็สัมภาษณ์มาหลายคนแล้วนะพอเวลาถามเรื่องความรักเนี่ย แต่ละคนก็จะแบบอ้อมอ้อมแอมแอมอาจจะเออไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย แต่สำหรับเคนภูมิภูมิอ่ะก็ลองเย็บยับถามเฮ้ยเขาพูดนะ แล้วเขาก็ยอมรับว่าเออเขาก็คุยกันอยู่คือ ก็แมนแมนเลยอ่ะเราก็รู้สึกว่า เออเฮ้ยมันดีเว้ยเฮ้ย
ก็ถือว่าละเอียดมากนะ ผม ก็ไม่เคยโดนสัมภาษณ์อะไรแบบละเอียดแบบนี้มาก่อนเหมือนกันครับ ก็ ก็ตื่นเต้นนะครับ
แล้วสิ่งที่ตอบนี่คือก็จะก็จริงจากใจแล้วก็ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคนจริงใจครับผม ทุย
ดาวกระจายต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักแสดงสาวนาตาลีเจียรวนนท์ด้วยนะคะ หลังสูญเสียคุณแม่ไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในวันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้เจ้าตัวก็เผยว่าเตรียมจะบินไปประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อทำพิธีลอยอังคารให้คุณแม่
ก็ตั้งใจว่า จะไปทำบุญแน่ๆ แล้วก็นี่เดี๋ยวกำลังจะบินไปอเมริกาช่วงนั้นพอดี เพราะว่าไปลอยอังคารคุณแม่ ก็ถือโอกาสว่าเราก็ได้ไปทำสิ่งไปฮาวาย พอดีคุณแม่เขาบอกเอาไว้ว่าอยากไปอย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันเป็นช่วงนั้นพอดีด้วยอะค่ะ ก็ได้ไปทำพิธีที่คุณแม่เขาอยากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาไทยก็จะทำบุญ
หรือว่าจะเป็นอาถรรพ์เวทีขาอ่อนจริงๆซะแล้ว ก็ช่วงหลายปีที่ผ่านมามักมีดราม่าอยู่เสมอ ล่าสุดกับเวที Miss Universe Thailand สองพันสิบหก เกิดปัญหาว่ารองอันดับที่สอง มิ้นท์ ลภัทธิดาติดสัญญากับเวทีอื่น แต่กองประกวดก็ให้สิทธิ์เจ้าตัวตัดสินใจเองเต็มที่ แถมได้ข่าวมาว่ารุ่นพี่ต่างเวทีเมย่านนทวัน สนิทกับกุ้งกุสุมาตัวเก่งจากเวที Miss Universe Thailand มาก่อน โอ้โห เลยกลายเป็นดราม่าซะแล้ว ว่าสองสาวจับมือคอยบรับผู้คว้ามงกุฎปีนี้น้ำตาลชลิตาอยู่ อุ๊ปส์ ยังไงล่ะเนี่ย
หนูหนูเป็นติ่งมากเลย เพราะว่าตอนอยู่เวทีของเราเราก็ไม่กล้าโพสต์ออกตัวแรงอะไรมาก แต่ว่าพอเป็นรุ่นน้องอีกเวทีหนึ่งเราก็รู้สึกเออมันน่าตื่นเต้น ก็อย่าไปคิดมากค่ะ ยังไงเราก็ได้ตัวแทนที่สมมงคนนึงและสวยมากๆคนนึงยังไงก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
กลายเป็นคู่รักใจบุญไปแล้วสำหรับหนุ่มกำลังจะหล่อแจ็คแฟนฉันและแฟนสาวคุณ ที่ล่าสุดควงกันไปทริปสวีทอิ่มบุญกันที่พม่า หืม น่ารักอ่ะ
ครับก็เรื่องทำบุญที่พม่านะครับ ก็ไปสามวันครับผมสองคืนสามวันนะฮะไป ทำบุญอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็มีไปกินของอร่อยๆที่พม่านะครับ ชอบมากๆเลยครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆ เอาบุญมาฝาก พี่ๆชาวไทยทุกคนด้วยครับผม
จะพลาดได้ไงในช่วงหน้า เพราะน้องมะลิมีเรื่องฮาๆมาให้พี่จ๋าได้อารมณ์ดีกันค่ะ อีกสองวันจะเข้าเดือนใหม่ พร้อมกันไหมคะ กับดวงประจำเดือนสิงหาคม พระอาจารย์ช้างคนเดิมมารออยู่แล้ว
สิงหาเนี่ยก็เป็นเดือนที่ดวงดาวเปลี่ยนนะครับ ชีวิตหลายคนจะดวงดีขึ้นมาก ก็เดือนนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นปีใหม่ของดวงนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำอย่างแรกก็คือว่า เป็นวันที่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายราศีนะครับในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะหาเวลาไปทำบุญสักนิดหนึ่งและในเดือนสิงหาเนี่ยผู้ที่ได้รับข่าวดีนะครับเฮงสุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงคือพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ แล้วก็บอกแล้วว่า ให้เลยตรงนี้ไปคือบางคนบอกโอ้โหทำไมไม่เห็นดีเลยนะเพราะมันยังไม่ถึงนะฮะมันจะต้องสิงหาเจ็ดสิงหาไปแล้วถึงจะดีก็คือคนที่เกิดในราศีกันนะครับคุณก็จะเป็นราศีที่ผมบอกว่าดวงดีที่สุดนะครับ ก็คือหลังจากเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ อีกหนึ่งราศีที่ได้รับอานิสงส์ที่ดีก็คือ ราศีมีนนะครับ ก็เป็นราศีที่ดวงดีควบคู่กันนะครับ หรือแม้กระทั่ง ราศีมังกรที่เป็นราศีแห่งความก้าวหน้านะครับนั้น อันนี้ไม่ใช่ดีเฉพาะเดือนนี้อย่างเดียวนะดียาวไปเลย
มาเร็วมาเร็ว น้องมะลิของพี่จ๋ามาแล้วอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ลูกพี่มะลิขอมาแจกความสดใสให้เหล่าพี่จ๋าส่งท้ายสัปดาห์กัน ว่าด้วยเรื่องของปืน bubble ฟองสบู่นี่แหละค่ะ ที่พี่ลิกดเท่าไรเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักที
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Beauty Goes Round เครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry เสาร์อาทิตย์หยุดพักผ่อนกันให้เต็มที่ แล้วกลับมาเจอมิ้งใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้